อันนี้คือความสามารถเป็นรังนอนนะครับท่านผู้ชม ของกระจาบอกลายนะครับ โน่นก็อีกรังหนึ่งนะครับซึ่งเอายอดยอดพงเนี่ยมารวมๆกันแล้วก็ หาหญ้ามาพันนะครับ สังเกตที่ปากนะครับ จะมีดินนะท่านผู้ชม เอาดินมามาถ่วงไว้นะครับ ปากมีแต่ดินนะครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกนกนะท่านผู้ชมคือเป็นพ่อนกแล้วนะครับ แต่ละกระจาบ <laughs> คือจะต่างกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า อันนี้สามารถโน้มใบโน้นใบนี้เนี่ยมารวมกันนะครับ แล้วก็มัดสานด้วย ด้วยหญ้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ทำเป็นรังนอนนะครับผม อยู่ในป่า สังเกตจะเห็นเงาน้ำนะครับ เนี่ยยอดพงตามน้ำเนี่ย มาแล้วฮะนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มฟ้าคุ้มฝนเลยแหละครับแบบเนี้ยนะครับสั่นหน่อยนะท่านผู้ชมเอาแนบหน้านะครับคือกล้องตัวนี้มันกันสั่นไม่ดี ไม่ได้ใช้ขาตั้งเลยครับ อย่างฉลาดนะครับผมไอ้กระจาบอกลายเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ทำรังอวดสาวเหมือนกันครับ สองรังคู่เนี่ยนะครับผม นี่ครับตัวตัวนี้ก็ตัวร้ายนะท่านผู้ชมเนี่ยชอบกินไข่นกนะครับ ตีจิกกินไข่นกก็ว่าวร้ายนะผมตัวร้ายเลย นกกระจาบนกเล็กๆเนี่ยเสร็จหมดนะครับ คือมันตัวใหญ่มันมันไม่กลัวนะครับผม